ดอนในกะข้างจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะสักเรื่องก็เลยกันนั่น ดอส้มตำปูเปรี้ยวนี่สักทีก็ลาเนาะปูเข้มปูหน้านี่ <laughs> บางคนว่าได้ไม่ได้เนาะคนหนึ่งว่าได้ไม่ถือนะคนหนึ่งว่าไม่ได้คนหนึ่งว่าของฉันหลังครกโอนตะรวยปูเปรี้ยวเหลวฉันที่กินส้มตำธรรมดา ไม่กล้าก็ไม่โดยเอาตามเคยที่นั่นสร้างครกส้มน้อยที่นั่น <laughs> ครกส้มตำ ไอ้หน่วยหนึ่งว่าติมปูว่ะหน่วยหนึ่งธรรมดาเนาะ จริงๆแล้วนี้จากหลักฐานจากอัลกุรอานจากหะดีษก็แล้วแต่เลยเนาะซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้ถูกระบุอยู่ในกุรอานและก็ในหะดีษแล้วทั้งหมด แต่ผมอยากจะหยิบยกคำอธิบายของบรรดาอุลามะมาเนาะชี้แจง ปูเนี่ย นะ กินได้หรือไม่เนี่ยคนเกเทเรกนั้นเขาไม้ที่ไม้พายเลยนะ เขาว่าถ้ายังไม้พายนั้น แสดงว่า กินได้ ไอ้ไม้พาย เดินเด็กว่าได้ลาเนาะปูผ้าไม้พายอยู่กันเนาะ <laughs> ไอ้ครีมมันหลังสุดนั่นเลยนะหลังสุดที่สั้นๆนั้น นั่นแหละ เนาะไปเล่ที่ว่าไม้พายมันยังไม่ ก็คือตีนมันแต่หลังสุดนั่นเลยนะหลังสุดไม้พายมันสั้นเลยนะสั้นเท่านี้ ไอ้ตีนมันยาวเลยฮะ บางคนว่าไม่รู้เลยจ้าไม่รู้ไม้พายไม่ไม้พายแต่กินเสียได้ตัวเดียวปุ๊บ <laughs> แต่มดเล่ว่ายังไม้พายหรือไม้เนี่ย เพราะฉะนั้นปูเนี่ย นะเราต้องเข้าใจเบื้องต้นพันนีว่าสัตว์เล่สัตว์น้ำเนี่ยสัตว์เล่นั้นทุกสิ่งทุกอย่างอนุญาตให้กินได้หมด สัตว์เล่นั้นเนาะตราบใดที่มันไม่มีพิษ นะแต่ถ้าสัตว์นั้นมีพิษนี่ก็กินไม่ได้เลย เนาะแต่ถ้าไม่มีพิษแล้วก็ถือว่าอนุญาตกินได้หมด นะเพราะว่าอะไรเป็นสัตว์เล่สัตว์น้ำนะบางคนว่าสัตว์เล่ลูกหลานเลยอยู่ที่น้องที่บึงที่ห้วยล่ะที่คลองล่ะเหมือนกันสัตว์น้ำ สัตว์น้ำหรือสัตว์เล่นี้ให้เราเข้าใจว่าสัตว์ดังกล่าวถ้าหากเอามาอยู่บนโคกเนี่ย จับมาแล้วมาตั้งไว้บนโคกนี้อยู่ได้ไม่นาน มันก็เสียชีวิต นะถ้าในหลักวิชาการก็เรียกว่าฮายัต อะไรฮารกัตมัสบุฮ์ก็คือมาอยู่บนโคกนี้ในสภาพที่ มีชีวิตเป็นนั่นแหละแต่สักครู่หนึ่งไม่นานคือมันจะต้องตายแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าสัตว์น้ำหรือสัตว์เลเอาเช่นปลาดุกปลาจอนปลาหม้อปลาโนปลานี่ไม่ว่า อยู่ในน้ำมีชีวิตร่าเริงอยู่ได้เป็นปีเป็นเดือนเป็นปีพอมาตั้งบนโคกนี้ชั่วโมงหนึ่งตาย2 ชั่วโมงตาย5 ชั่วโมงตาย10 ชั่วโมงตาย เนี่ย เพราะฉะนั้นสัตว์ที่อยู่ในเล่ในน้ำนี้ก็คือสัตว์ดังกล่าวนั้นกินได้ทั้งหมดการที่จะรู้จักว่าสัตว์เลสัตว์น้ำถ้าเอามาไว้บนโคกนี้มันอยู่ได้ไม่นานมันก็ตายนั่นแหละก็เรียกว่า สัตว์เลสัตว์น้ำไอ้นี้อนุญาตให้กินได้ นะ เสร็จแล้วปูนี่ ปูมาเลยนะ ปูมาไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าอยู่ในเล่ได้เพราะว่ามาอยู่บนโคกล่ะ มันตาย ไม่พ่ายกะ ยังอันนี้ไม่มีปัญหาใดๆนะไม่มีปัญหา สองก็คือปูนา ที่เขาพาไปโดงนั่นนะก็ทำส้มตำปูนานี่แหละนะนี่เด็กเนี่ยอยู่ผมไม่ทำหน้านี่ก็ไม่เห็นเลยเนาะ นะปูนา ปูนานี่ถือว่าไม่อนุญาตให้กินเพราะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็เรียกว่า มันไม่ใช่สัตว์น้ำสัตว์เล่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ในน้ำก็ให้กินได้ อยู่ได้ อยู่บนโคกก็คือมันอยู่ได้ ปูนานี่แหละไม่เนอะ นะสมัยก่อนก็ทำนั่นที่วิ่งบนทางนู้นเป็นโลโลนั่นแหละนะมันอยู่ได้บนโคกก็ได้ เพราะนั้นไอ้ปูนานี่ ก็ถือว่า ไม่อนุญาตให้กินเพราะจัดอยู่ในประเภทสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ครึ่งบกครึ่งน้ำ นะนี่ส้มตำถ้าว่าปูนานี่ก็คือกินไม่ได้ ห้าแต่ถ้าปูเปรี้ยว ก็ว่าปูเปรี้ยวเนี่ยนะตัวไม่ใหญ่ สักเท่า ว่าไม่ตีนได้มั้งว่าไม่มือว่าไม่ตีนนะปูเปรี้ยว ปูเปรี้ยวนี่เราไปเล่นในสารคดีนะผมเคยเว็บไปเห็นทีหนึ่งนะพบสารคดีก็ท้ายถอดท้ายทำเกี่ยวกับปูเปรี้ยวนี่แหละที่ก็มาเป็นโปดโปดนั้น มาเป็นปีบเป็นปีบมาเลย นะนักค้านักสำรวจก็ไปทำการใช้ชีวิตของปูเปรี้ยวมานี่ เพราะฉะนั้นพอไปเห็นแล้วปั๊บแสดงว่าปูเปรี้ยวนี่อยู่บนโคก็ได้อยู่บนโดนก็ได้อยู่ในน้ำในเล่ก็ได้ที่วิ่งขึ้นตามต้นโกงกลางอะไรหยิกตามหลังกันเป็นอย่าง ห <laughs> มายความว่าอยู่บนโคก็ได้อยู่ในเล่ก็ได้อยู่ในน้ำก็ได้ นั่นไอ้ปูเปรี้ยวก็ถือว่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นแหละไม่อนุญาตให้กิน นะพอเข้าใจแล้วนะ นะ เพราะเป็นสัตว์มันไม่ใช่สัตว์น้ำเพราะการที่เขาจะเรียกว่าสัตว์น้ำหรือสัตว์เล่นั้นคือ ถ้ามาอยู่บนโคกได้ไม่นานมันเสียชีวิตนั่นแหละก็เรียกว่าสัตว์เล่สัตว์น้ำไอ้นี่กินได้ นะ เสร็จแล้วยังยี่ห้อหนึ่งเลยปูดำ ปูดำต้องเลี้ยงเนี่ยนะไม่เลี้ยงก็ไม่ได้เพราะว่าในลาดเห็นเรายังอยู่กัน <laughs> ที่ก็ขายอยู่ ตกลงปูดำนี้เราจีวากันปันปรือล่ะ คิดเป็นสัตว์เล่ได้ไหม นะนี่แหละปูดำนี่ตามอุลามะของ นะปัตตานีเหล็กสมัยอดีตที่เขาเคยบาฮัสเคย มาพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาปูดำเนี่ยซึ่งถูกระบุกล่าวในหนังสือปัตตวาอันปัตตอนีนี้ ดอ แต่เคยยังตำรากีตาปัตตวาปัตตอนีนี้นาที170เนี่ย ระบุว่าไอ้ปูดำเนี่ย มันมีการขีลับระหว่าง เชคอิบนุฮายาตและก็เชครอมลี เชครอมลียึดถือว่าไม่ฮาลายไม่อนุญาต แต่เชคอิบนุฮายาตบอกว่าฮาลายอนุญาตให้กินได้ สาเหตุไรที่ปูดำมันเป็นปัญหาล่ะ เพราะปูดำนี่มันไม่เหมือนปูมา ปูมาพอขึ้นจากเล่ปั๊บนี่ไม่ใช่มันตายนะแต่ปูดำนี่3 วันเลยก็ยังวิ่งตีว่าลังกาได้อยู่ด้วย <laughs> ไม่ตาย มันมีชีวิตอยู่บนโคกนี้นานเป็นปีเศษเลือว่าปูธรรมดานั่นเลย แต่ถามว่ามันมีโอกาสตายไหมตาย แต่ตายเชื่อว่าเพื่อน นี่ที่เป็นปัญหานี่ บอกว่าที่มันจะตายเองนี่นะผมคิดว่านะว่าตักเสียหาวันนะว่ายังไม่ตายก่อน เนี่ย ถึงเพื่อนก็ขึ้นมานั่นสักเดียวหลกเลยฮะ ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี่เพื่อนก็ตายเลยแต่มันวิ่งได้อยู่ช่วง3 4 วัน 5 วันนี่หาเนี่ยเป็นปัญหากีรับพังพล แต่ถ้าอยู่ไปให้โลดมันก็ปูเปรี้ยวปูหน้านั้นอันนี้ไม่กีรับเลยเพราะว่าครึ่งบกครึ่งน้ำกินไม่ได้ ให้ขึ้นมาจากเล่ปั๊บตายเลยนี่ไม่นานก็ตายมันก็ปูมาไอ้นี่ไม่กีรับเนี่ยพอมาปูดำนี่เลย นะเพราะฉะนั้นถ้าเคยไม่กินปูดำก็ถือว่าปลอดภัยจากการ ขีลับนะเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าเคยที่กินกาชานตรงเนี้ยตักลิดตามเชคอิบนุฮายาตีเคยึดถือว่าอนุญาตให้กินได้ นะชานตาเสือเองชานไม่กินแต่ตะก็พามาให้ชานกินกัน <laughs> นี่กลุ่มหนึ่ง ใส่ต้นไม่เสือแต่ไม่ชานไม่เสือนะผู้ดำนี่ก็ว่ากินไม่ได้แต่ถ้าเบื่อนายไม่ปลื้มเลยวันนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราเสือเองหรือเผื่อนายถ้าเราจะกินเราตรงเนี้ยยึดถือตามเชคอิบนุฮายาตโปเกวะ ฮาลายกินได้แต่ทัศนะของเชครมดีเกไม่ยอม เนี่ย เพราะฉะนั้นไม่รู้เมฆาติค้าอยู่นะไม่รู้เข้าใจไหมเนาะโบค่ายปูก็ดิ นะไอเรานี้นะคนซื้อเราคนฟังนี่นะว่าเราเข้าใจ นะเอาเพราะฉะนั้นสรุปเรื่องของเรื่องก็คือ ปูเปรี้ยวสรุปว่า กินไม่ได้ นะ เอาประเภทเคยโนตโลนี่เคยนี่โนให้เราจำไว้เลยว่านี่เล่งที่หนึ่งเหลียวโนสามตักที่ก่อน เคยหมดเด้งนะ เคยหมดเด้งเคยพึ่งเคยโตเคยเล่นเคยเต่าเคยสเกเลียนตอโลเคยทั้งหมดอนุญาตให้กินได้ตราบใดที่ ไม่ให้โทษ นะ กินได้ทั้งหมด จะพอเคยนะ พอเคยพึ่งเคยโตกินได้ป้าหนตัวอ่อนเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่นะเอาจะพอเคยมัน เคยมัน เตมีเงื่อนไขประการเดียวตราบใดที่ ไม่ให้โทษ นะแต่ถ้าให้โทษนี้อันนี้ก็กินไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางที่ตัวเมมันกินไม่ได้เล่นนี้ นะไม่กินไม่ได้แต่เคยมันกินได้ เต่าว่าปนี้ตัวมันเรากินไม่ได้ก็จริงแต่เคยมันกินได้ เนี่ยหมดแดงตัวมันกินไม่ได้แต่ว่าเคยมันกินได้เนี่ยเคยมันนั่นไม่ใช่ตัวอ่อน นะบางคน รวมเม็ดทั้งตัวอ่อนทั้งเคยในเข่งเดียวกันไอ้ปันนี้ นะไม่ได้ เนาะ นะก็หวังว่าทั้งหมดเราคงจะเข้าใจเลยนะ แต่ในมัสยิดอื่นๆอาจจะเช่นมัสยิดมาลีกีเนี่ยก็อาจจะยึดถือว่า ปูเปรี้ยวเนี่ยกินได้นะอันนี้ก็คือสุดแล้วแต่มัสยิดนั้นๆเนาะที่ผมบอกมาทั้งหมดก็คือแนวทางของมัสยิดชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือปฏิบัติอยู่ เนาะวัลลอฮุอะลัม
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสอง อิมรอนคาร์เซล ครบเครื่องเรื่องรถมือสอง บางกายสมายคาร์ หมอยาคลินิก ฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ ซัมซัมแฟมิลี่ช็อป จำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน